สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ
อีกแล้วค่ะ
คลิปเฉพาะกิจอีกแล้ว
ใช่
ถ้าเป็นวงใหม่ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นคลิปเฉพาะกิจกันเนาะ
อือหือ
รอบนี้ถ้าพูดถึงวงใหม่ที่เดบิวต์ในช่วงนี้แล้วเป็นที่จับตามองพอสมควรนะ
จับตามองใช่
จากค่ายใหญ่ด้วย
SM Entertainment
ถูกต้อง <laughs> บอกมาขนาดนี้ก็จะรู้กันแล้วนะคะ
ใช่
aespa นั่นเองนะคะ ก็
อืม
โหนานนะ 4 ปีใช่ไหมจาก
NCT
NCT ใช่
อืม
แล้วก็ถ้านับเฉพาะเกิร์ลกรุ๊ปของ SM
อ่า
6 ปี <laughs> ทิ้งช่วงนานมาก นี้ก็เขาก็เดบิวต์ออกมาแล้วนะคะ วงนี้เนี่ยเป็นวงใหม่ที่มีสมาชิกทั้งหมด 4 คนด้วยกัน
อือหือ
เหมือนจะมีคนจีนอยู่ด้วยคนนึงเนาะ
ใช่แล้วก็เหมือนมีเชื้อสายญี่ปุ่น
ใช่ใช่
อีกคนเนาะ
โอเคงั้นก็เราก็มาดูสมาชิกกันเลยนะคะ คนแรกนะคะ karina นะคะตำแหน่งในวงสุดยอด
ใช่
ร้องแรปแล้วก็เต้นครบ
อืม
3 อย่างเลย
ใช่
คนที่สอง
giselle อืม
ตำแหน่งในวงคือแรปแล้วก็ร้องนะคะ
อืม
คนที่สาม winter ตำแหน่งคือร้องกับเต้นนั่นเอง คนที่สี่ค่ะ โอ้
คนจีนใช่ไหม
ningning
อืม
ตำแหน่งในวงก็คือร้องกับมักเน่
อือหือ
โอเค เราก็ดูรายละเอียดคร่าวๆกันเรียบร้อยนะคะ
อืม
ถึงเวลาที่จะต้องไป react นะ
ใช่
ไปดู MV กันเลยดีกว่า
อืม
MV มีชื่อว่า Black Mamba นะคะ ก็ Black Mamba เนี่ยเป็นชนิดของงูถูกไหม
อืม
จะออกมาเป็นยังไงนะ MV เริ่ม <laughs> ว่า
อืม
ท่าเต้นมีความ ยูนิคอยู่เนาะ น่ารักอะ เสียงเพราะ อู้แกมุมกล้อง
นี่ก็หนังวาวิว
ชอบคนมาก ท่ายูนิคจริงอ่ะ แกฉันชอบท่าคนเนี้ย เมื่อกี้ เธอปะ เสียงเอกลักษณ์
แต่ฉันชอบเสียงคนนี้ที่สุด ความหวานมันใส
แฟชั่นมาก โอ้ แกมุมกล้องอ่ะสุดยอดเลยอ่ะกล้องดีมาก โอ้ ฉาก transition เมื่อกี้ได้สุดๆเลย
จริง
มีแบบเปลี่ยนบรรยากาศแบบ อ๋อ นี่คือตัวอวตาร
มีโมเดลอีก
ความแสงสีแดงกับเงาสีดำตรงเนี้ย คืออะไร
เป็นตัวอวตารจริ
ดูจบแบบมีอะไรทิ้งเอาไว้อะ
อืม โอเค
ตื่นตาตื่นใจ
อืม
ใช้คำนี้เลย
ใช่
มุมกล้องมีความแบบ เทคโนโลยี
อืม
เออมันให้ความรู้สึกถึงแบบ ความล้ำสมัยอะไรอย่างเงี้ย
ฉันรู้สึกเหมือนมันเหมือนเป็นหนังแอคชั่นอะแบบฉากแอคชั่นในพวกแบบหนังแบบ
เออแบบ ฟึบฟึบอย่างเงี้ย
การ์ตูนมาเวล comic ฝั่งอเมริกันนะ
เออแต่ว่าถ่าย smooth มากนะ
อืม อืม
โห แล้วแบบ คือตอนแรกที่ขึ้น MV มาบรรยากาศมัน คนละอย่างกับช่วงหลังของ MV
อืมอืม
อ่ะตั้งแต่ช่วงที่แบบ เป็นฉาก ตูมตา
อ่า
แล้วเป็น CG แล้วฟุบเข้าไปใช่ปะมันจะเป็นฉากสีดำที่เราเห็นใน MV teaser อะ
อืม
เออ แล้วพอออกกลับมา
อืม
แบบ คนละ feeling เลยอะ
ใช่
เฮ้ย
จะเหมือนมีอะไรนะแบบ
เออใช่ใช่ใช่
ใน MV อ่ะต้องมีภาคต่อ
น่าจะมีภาคต่อฉันว่ามันเหมือนแบบอันนี้มันเหมือนแบบว่า intro
มันความ
บทนำอ่ะ
ใช่มันเป็นความแบบ วิดีโอเกมเขาเรียกว่าอะไรไม่เชิงวิดีโอเกมแต่มันเป็นแบบเทคโนโลยีที่แบบเออ
เออเออ อันนี้เหมือนแบบจุดกำเนิด ของ ที่เราเห็นตอนท้าย MV อะที่ผุดขึ้นมา
อืม พวก emoticon พวกแชทพวกอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ใช่ใช่ใช่เออแล้วก็ตัวอวตาร smooth นะเท่าที่ดูอ่ะแบบการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย
มันจะต้องปั้นโมเดลดีๆชอบความที่แบบต้นไม้มันประกายแสงอะไรเงี้ยตอนแรกๆเหมือนเทพนิยายเนาะ
อืมอืม อ่า ฉันชอบฉากที่อยู่บนรถไฟแล้วมันมีทุ่งดอกไม้อะ
อ่าทุ่งดอกลาเวนเดอร์
ที่นั่งอยู่อะ เออ สวยมาก
จริง
ดีอ่ะมันเป็นการ mix อะไรที่แบบ รถไฟกับทุ่งดอกลาเวนเดอร์อะไรเงี้ยไม่น่ามาอยู่ด้วยกันได้แต่อยู่ด้วยกันแล้วดูดี
ไอความแบบ อืม
เออ
แบบความฝันอะไรประกายวิบวับวิบวับใบไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แสงก็ออกแนวโทนๆแบบฟุ้งๆอะเนาะ
เออ
อืมตอนแรก
ถ้า ถ้าให้เลือกคนที่ชอบอะ
ๆคนนั้นชื่อว่าอะไรนะคนที่ร้องเสียงใสๆเนี่ย
winter
จริงเหรอ
ผมบอล
ผมบอลหยิกๆหน่อยๆ
อ่า
winter ฉันเมียน winter
เหมือนกัน เหมือนกันบอกเลยคือแบบเฮ้ย ดึงดูดสายตาฉันไปเลยตั้งแต่แบบแรกคือแบบ
อืม
หน้าตาน่ารักอะแกไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกแต่แบบดูน่ารักในสายตาฉัน
อืม คือคนอื่นโอเคคนอื่นดีนะแบบบางฉากเห็นแล้วแบบโอ้ยสวยอะไรเงี้ยแต่พออาจจะด้วยความที่แบบชอบเอกลักษณ์เสียงอะ
เออ ดีดี เออ
เนื้อเสียงการร้องอะไรเงี้ย
เราเป็นสายเมน เมนคนที่เป็น vocal บ่อยมากอยู่แล้วอะอื
จริงแล้วมันแบบอืม
ใช่บวกกับหน้าตาตรงกับสเปคที่ฉันมองแล้วแบบเออคนนี้เอออะไรเงี้ย
นะ อ่าฮะ
กับ ningning อะแก
อืม
คือหน้าแบบเฉียวเฉียวแบบสไตล์จีนเนาะ
อืม
ใช่
หนิงหน้าเอกลักษณ์มาก
อืมวงนี้ก็จำหน้าง่าย
อืม
giselle ป่ะที่เป็นคนญี่ปุ่นอันนั้นเสียง
เซล
unique มากเลยนะ
ใช่แต่จะเป็นเสียงแบบแนวเหมาะกับแรปอะเสียงแบบ
ใช่ใช่ เสียงแบบ
เออเขาเรียกว่าอะไรไง
นั่นแหละเอกลักษณ์น่ะ
โทนเสียงเออ
เออโทนเสียงก็เหมาะ
จริง
กับคนนั้น อีกคนที่ได้ทั้งสามใช่ทั้งสามอย่างคือ
คารีน่า ใช่
แกหุ่นเขาดีมาก <laughs> หุ่นดีจริงๆแก คือแบบดูแบบเพรียว
อืม
คือหุ่นแบบหุ่นในอุดมคติอะ
จริงจริง
จริงดี โอเค เราอวยมากไปหรือเปล่าวะเนี่ย
มันตื่นตาตื่นใจแบบตะการตาเนาะ
ใช่ตื่นตาตื่นใจแต่เพลงก็มีความสไตล์ SM ที่แบบ มันไม่ได้เข้าถึงง่ายมากแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงยากมากอะ
แล้วมันเป็นท่อนร้องที่แบบฟังแล้วมันเพราะน่าจะประสานใช่ไหม
ใช่ใช่
เออแล้วก็แบบท่อนที่ติดก็แบบมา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 แมมบาอย่างเงี้ยเหรอ มันมีท่อนหนึ่งอะ
เออมันมีท่อนหนึ่งอารมณ์นั้นมั้ง
เออ แล้วดนตรีมันก็จะแบบแปลกๆอะมาตั้งแต่แรกแล้วที่แบบตึงตึงตึง
มันคือความ SM เลยอะ ใช่มันคือ SM
ใช่
สไตล์
SM Style
นะก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปกันที่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่มันจะยาวไปมากกว่านี้เนาะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วยนะคะ ว่างๆก็เม้นคุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย